รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
ร้านขนมจีนริมโขงเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในบรรยากาศชิลๆ ริมแม่น้ำโขง อากาศดี ลมพัดเย็นสบาย ทำให้การนั่งทานขนมจีนที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายมาก ร้านนี้มีเอกลักษณ์พิเศษตรงที่มีผักสดเติมได้ไม่อั้น ทำให้เราสามารถเลือกผักได้ตามใจชอบ แถมยังสดใหม่ทุกวัน สำหรับคนที่ชอบทานผักบอกเลยว่าฟินแน่นอน ตัวขนมจีนเสิร์ฟพร้อมน้ำยาให้เลือกหลากหลาย ทั้งน้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำยาเขียวหวาน และน้ำยาหมี่กะทิ เข้มข้นครบรส ทำให้ขนมจีนที่นี่มีรสชาติกลมกล่อม ร้านขนมจีนริมโขงไม่เพียงแค่เสิร์ฟขนมจีน และยังมีเมนูเด็ดอย่างข้าวเปียกเส้น ให้ได้ลองทานด้วย ข้าวเปียกเส้นของที่นี่ทำสดใหม่ ต้มเส้นร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟทุกจาน น้ำซุปหอมกลมกล่อม ใส่เครื่องแน่นๆ หอมเจียวที่โรยหน้าเพิ่มความหอม เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก เหมาะกับวันที่อยากทานอะไรร้อนๆ ให้คลายความเหนื่อยล้า และจุดเด่นที่คนชอบมากคือ ขนมหวานฟรีที่ทางร้านมีบริการเหมาะสำหรับทานหลังอาหารเพื่อปิดท้ายความอร่อย สำหรับใครที่มองหาร้านขนมจีนอร่อยๆ ในบรรยากาศสบายๆ แนะนำให้มาลองร้านนี้สักครั้ง พิกัดถนนริมโขงหน้าวัดหอกอง เปิดทุกวันเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา สั่งจองได้ที่ 099 504 4940 064 607 7355 ความอร่อยรอคุณอยู่ สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ